พูดถึงนายภูมิธรรมวันนี้มานั่งกระทรวงมหาดไทยเป็นวันแรกก็ไฟแรงนะครับป้ายแดงก็ต้องทำงานแล้วก็โชว์ผลงานกันหน่อยเพราะอย่างที่บอกต้องเห็นอย่างเป็นรูปธรรมเปิดปฏิบัติการทลายบ่อนกลางกรุงเลยครับ ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเปิดปฏิบัติการปิดบ่อนสะพานใหม่บุกเข้าไปจับนักพนันที่ลักลอบเล่นพนันกันอย่างสนุกสนานนะครับภายในซอยพหลโยธิน 52 แยก 1 เขตสายไหมกรุงเทพพอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่ก็วิ่งหนีเป็นผึ้งแตกรังเลยครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ปิดล้อมจับกุมได้กว่า 60 คนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ตรวจสอบเจอของกลางเป็นเงินสดเครื่องนับเงินและมือถือที่ถูกเก็บไว้ห้ามไม่ให้บรรดาเซียนพนันเอาเข้าไปในบ่อน ยังมีโต๊ะและอุปกรณ์การเล่นพนันอีกจำนวนหนึ่งพร้อมกับตู้เซฟด้วยเจ้าหน้าที่จึงใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดตู้เซฟภายในเจอเงินสดเป็นจำนวนมาก ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมหลักฐานเพื่อส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ถือว่าปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับช่วงเย็นที่ผ่านมาเป็นการทำงานทำทันทีครับหลังจากที่นายภูมิธรรมเวชยชัยเข้ารับตำแหน่งใหม่เป็นวันแรกในฐานะรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
คุ้มเต็ม Max Mono Max แพ็กเกจใหม่รวมที่สุดแห่งความมัน 299 บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 899 แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป